สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาอัปเดตการถอนเงินนะคะ ซึ่งคลิปที่จะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือแอปนี้นะคะ Yim Research Yim Research เป็นแอปทำแบบสอบถามที่ทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็คอม ทำได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป Yim Research สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่เน้นการเชิญเพื่อน ถามว่าเชิญเพื่อนมีค่าคอมไหม เชิญเพื่อนก็มีค่าคอม แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย หลักๆก็คือทำเองแล้วก็ถอนเอง ในคลิปที่แล้ว สอนการแลกของรางวัลไป ซึ่ง เอ่อ คลิปที่แล้วก็บอกเกี่ยวกับการแลกของรางวัลนะคะ ว่าถ้าเราอยากจะแลกของรางวัลจาก Yim Research เราจะต้องอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชน ถ้าไม่สะดวกไม่ต้องสมัครนะจ๊ะ ส่วนแบบสอบถามจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่อันนี้คือแบบสอบถามของเราจะเป็นแบบนี้ ส่วนอัปเดตการถอนเงิน เดี๋ยวจะมาอัปเดตการถอนเงินให้นะคะ อันนี้คือในแอป True Money Wallet ของเรา บันทึกรายการของเราจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ สามร้อย บาทจาก บี เพย์ ไม่เสียค่าธรรมเนียม การแลกของรางวัล ถ้าเราเลือก True Money Wallet ไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่ถ้าเราเลือกบัตรเงินสดนะ ในช่องให้ติ๊กอะมันจะมีให้เราเลือกบัตรเงินสด ถ้าเราเลือกบัตรเงินสด เขาจะส่งรหัสมาให้เรา สิบสอง ตัว อันนั้นอะเสียค่าธรรมเนียม ในการเติมเข้า wallet จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่ในระดับหนึ่ง เราเติม สามร้อย ค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาท แต่ถ้าเราเลือก wallet โดยตรงไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ อันนี้ครับ อัปเดตให้ดูแล้วนะคะว่าแอปนี้เข้าใจจริง ใครยังไม่มีสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ